โอ้ยกระตุกใหญ่เลย เคสวัสดีเพื่อนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมข้างนะครับในเกม Star citizen นะครับ ในช่วง IAE 2950 นั่นก็คือการ Space Expo นั่นเองอันนี้โฆษณายาอะไรวะ อ๋อ อันนี้ Avenger นะครับฝากไปดีกว่ากระตุกนิดหน่อย เพราะว่าวันนี้จะเป็นงานของค่ายยานที่ชื่อว่า Aegis นะครับ ซึ่งแม่งยานเยอะมาก แล้วยานลำใหญ่ทั้งนั้นเลย ก็ตอนนี้ในเว็บไซต์นะครับ มันก็จะมีขายยาน Limited นะครับ ที่เป็นเอ่อ Idolist กับ Javelin นะ เฉพาะ Chairman นะครับ ก็คือผมเอง <laughs> เออมาดูละไอ้มียานอะไรบ้างเดี๋ยวดู list เลย ใช้เต็มฮอลนะ เพราะ ยานลำใหญ่เยอะนะครับ เอาละมาเริ่มงานกันนะครับ ก็อย่างที่คุณเห็นนะ ข้างหน้ามีอยู่สามตัวนะครับ <laughs> ลำอยู่ตรงกลางนี้นะครับ คือยานที่ชื่อว่า Reclaimer นะครับ อ่า ก็ นานแล้วล่ะ เป็นยาน Salvaging นะครับ ซึ่งน่าจะใหญ่ ใหญ่เกือบใหญ่สุดแล้วที่มีอยู่ณตอนนี้นะ ผมจะไม่เดินข้างในนะ เพราะข้างเดินข้างในนะคืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะเดินออกมาได้ <laughs> มัน มันหลายชั้นมากนะครับ ก็ดูขนาดเอาแล้วกันมันจะมีก้ามปูนะครับ เอาไว้ เขาเรียกว่า อะไรนะ คีบนะครับ คีบของ อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย มีตรงนี้ด้วย เอาปีนไม่ได้ คืออะไรวะ มันน่าจะเป็นลิฟต์นะ อ๋อ เออ ใช่ เป็นลิฟต์ <laughs> ผมก็จำไม่ได้แล้วมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนั้นผมเช่ามาก่อน เอาไว้บินเล่น โอเค มา ทีนี้มาด้านข้างนะครับ ตะกี้คุณน่าจะเห็นแล้ว อันนี้ ตัวนี้คือยานที่ชื่อว่า Saber นะครับ แต่เป็น Saber Comet นะครับ ก็ ลำนู้นก็จะเป็น Saber ตัวปกตินะครับ ถามว่าต่างกันยังไงนะครับ ไม่ต่างกันหรอก ต่างแค่ชุดอาวุธที่ติดตั้งมาให้นะครับ แล้วก็ component แล้วก็ตัวลายนะครับ แค่นั้นเอง นอกนั้นเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่มีความแตกต่างอะไรมากมาย โอเค อ่ะ นี้เสร็จแล้ว เราไปที่ อ่ะ นี่มาอยู่ฮอสองแล้ว <laughs> กูว่า แม่งเหมือนกันหมดทุกลำจริงๆด้วย <laughs> ชื่อข้างหน้านี้สี่ตัวนะครับ คือยานที่ชื่อว่า อ่า Avenger นะครับ อ่า Aegis Avenger ซึ่งก็เป็นหนึ่งในยาน Starter นะครับ เพียงว่ามันมีอยู่สี่ตัวนะครับ มันจะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่หรอกนะครับ มี เอ่อ ตัวหนึ่งจะเหมือนกันนะ เปลี่ยนแค่ลายนะครับ อ่า วิ่งมา ไอ้ลำที่ตั้งกลางนี้นะครับ ไปเขียนว่า Avenger Renegade นะครับ มันจะต่างกับ Avenger Titan ตัวปกติตรงที่ว่าเปลี่ยนชุดอาวุธให้แค่นั้นนะครับ แต่ข้างในคือเหมือนเดิมหมดนะ คุณดูข้างนอกคุณจะไม่เห็นว่ามันต่างกันยังไงใช่ไหมแต่ดูยังไงคือเหมือนกันหมดมันก็เหมือนกันหมดแหละ มันต่างแค่ข้างในอย่างเดียวนะครับอันนี้ไททันนะครับไททันสามารถขนของได้นะครับ อ่า อยู่อาศัยได้ทุกลำนะครับ อันนี้ Stalker นะครับ Stalker จะเป็นตู้แช่แข็งข้างหลังนะครับ <laughs> มันเอาไว้ขนนักโทษนะครับหรือว่า transport คน ที่มีความผิดทั้งหลายนะครับ จะไม่สามารถขนของซื้อของขายของได้นะครับนั้นถ้าใครจะเอา Avenger แล้วเล่น Multi-Purpose อะผมแนะนำให้เอาตัวที่เขียนว่าไททันนะครับอย่างเดียว นะอย่าไปเอาตัวอื่นนะ <laughs> ตัวอื่นจะขนของไม่ได้นะครับจะใช้งาน เจาะจงไปเลยนะครับ อ่ะส่วนไอ้ลำที่ตั้งเด่นๆลำนี้ลำเดียวนะครับก็เป็น Avenger เหมือนกันนะครับแต่เป็น Avenger Warlock นะครับซึ่งผมเคยมีแต่ตอนนี้ผมย่อยทิ้งไปแล้ว เป็น ยาน Avenger ที่ติดตั้ง อี เอ็ม พี นะครับจริงๆเป็น อี เอ็ม พี ไซส์สี่นะครับแต่ว่าเขาลดลงมาลด damage ลงมานะครับ อี เอ็ม พี จะทำให้ยานน็อกได้นะครับนี่เปิดมาจะเป็นตู้ไมโครเวฟหมุนๆๆๆนะครับ เข้าไปอยู่ได้ ซึ่งไอตัวแกน อี เอ็ม พี ตัวนี้เนี่ย พอมันติดอยู่นี้ใช่ไหม ทำให้ Avenger เอ่อ Warlock อ่ะไม่สามารถขึ้นจากข้างหลังได้นะครับมันต้องขึ้นจากข้างๆแทนนะครับมันจะมีบันไดซ่อนอยู่เห็นไหม ไปฮอสามกันต่อดีกว่า โอ้มันซ่อนอยู่ข้างหลังนี่นี่ฮอนี้ฮอสามมันใหญ่จังวะใหญ่เบ้อล่ามากเลย <laughs> จะมียานอยู่สามลำนะครับอ่า ไอ้ลำทางซ้ายนี้นะครับแล้วก็ลำทางนู้นนะครับ สองลำนี้คือยานที่ชื่อว่า Aegis อ่า Gladius นะครับหรือว่าผมชอบเรียกสั้นๆว่ากาลานะครับ เป็นยาน light fighter นะครับแล้วก็ เป็นยานหลักใน ในเรื่อง Squad สี่สองนะครับที่เราจะได้ใช้กันนะครับ ซึ่ง เป็นยานที่ bug น้อยที่สุดละ <laughs> เวลามีลูกเล่นอะไรใหม่ๆมานะครับมันจะมาลงกับลำนี้เป็นหลักนะครับแล้วไอ้ลำนี้เนี่ยตอนนี้มีลูกเล่นเพิ่มด้วยนะ มันเปิดไอ้ช่องนี้ได้นะครับไม่รู้ผมจะเล็งๆได้ไหมมันขึ้นเป็น rental ตลอดเลย อ่ะแต่ถ้าคุณ เห็นโฮโลแกรมตรงนี้ใช่ไหมที่มันโล่งๆอ่ะ มันเก็บปืนได้นะครับตอนนี้มันเก็บปืนเข้าไปข้างในได้แล้วนะครับเมื่อก่อนเก็บไปได้ก็ เป็นยานที่ดีนะครับดีมากๆด้วยนะครับ ซึ่งก็มีขายในเกมแหละเก็บตังค์เอานะประมาณล้านเจ็ด โอเคส่วนลำที่อยู่ข้างหน้านี้นะผมจะไม่วิ่งไปข้างหลังเพราะมัน ยาวนะครับคือยานที่ชื่อว่า Hammerhead นะครับนี่ นะครับเป็น Heavy Gunship แต่จริงมัน เรียกว่าเป็น อ่า Patrol แล้วก็ Defense Ship มากกว่านะเพราะว่าเป็นยานที่ทำมาเพื่อ สกัดกั้นยานที่เล็กกว่าทั้งหมดนะครับ เพราะทั้งลำอ่ะมันเป็นป้อมปืนนะครับ แล้วเป็นปืนไซส์อะไรนะ น่าจะไซส์สี่มั้ง มันเป็นเงี้ยข้างละสองสองอ่ะงั้น เหลือกินนะครับ ยานลำเล็กเข้าไปคือตายนะครับ สู้ไม่ได้นะครับ ถ้ามัน operate เต็มลำแบบที่ผมเคยทำกันอ่ะ โหดมากนะครับ ฮอแม่งกว้างมากเลย <laughs> ผมวิ่งมาไกลมากนะ โอเค อันนี้มาฮอห้านะครับ มียานอยู่สองลำ อีกหน่อยคงเต็มนะครับ <laughs> ก็ลำทางซ้ายนะครับ ลำแบนๆนี่นะครับ คือยานที่ชื่อว่า Eclipse นะครับ เป็น Stealth Bomber นะครับ คล้ายๆเครื่องบิน บี สอง นะครับ ซึ่งจุดเด่นของมันอ่ะนะ เห็นไหม Stealth Bomber นะครับ High Tech เทคโนโลยี จุดเด่นของมันคือ มันขนตอร์ปิโดไซส์เก้านะครับ ซึ่งเป็นตอร์ปิโดระดับที่สามารถยิงยาน Capital Ship ได้นะครับ ได้ถึงสามลูกนะครับ แล้วก็ Stealth คือตรวจจับยากนะครับ อ่า แต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็น Stealth ไง ข้อเสียก็คือ มันไม่อึดนะครับ ตัวถังยานมันเปราะบางมากนะครับ แล้วก็ความเร็วอะไรต่างๆอ่ะ มันช้านะครับ งั้นถ้าเกิดว่าถูกตรวจพบอ่ะ แล้วมียาน fighter บินตามนะครับ คือตายนะครับ อาวุธป้องกันตัวมีแค่ปืนไซส์หนึ่งหรือไซส์สองเองนะครับ สักสอง แค่สองกระบอกนะครับ เอาไม่อยู่นะครับ สู้ไม่ได้ แต่ก็อย่างที่บอกคือมันเป็น stealth นะครับ งั้นถ้าล่องหนไปแล้วอ่ะ ก็คือโอกาสหาเจอมันยากมากนะครับ ที่ อ่า ผมลองกันแล้วก็แต่งๆกันอ่ะ ผมแต่งลำเนี้ย ผมซื้อในเกมแล้วนะ ก็คือเก็บตังค์ซื้อเอานะครับ แต่งให้สามารถ stealth ได้สูงสุด ตรวจจับอยู่ที่สามกิโลหรือเปล่า หรือหนึ่งกิโลนะครับ คือ ไม่มีใครเห็นนะครับ หา หาไม่เจอนะครับ ถ้ายิ่งถ้าผมปิดพลังงานที่ไม่จำเป็นทั้งหมดออกไปอ่ะ เนียนนะครับ <laughs> หาไม่เจอหรอก นะครับ แล้วก็ missile อะไรต่างๆ ล็อกลำนี้ยากมากนะครับ แต่ถ้าโดนจบตาจับได้ก็ตายหาอย่างเดียวนะครับ ส่วนลำที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ คือยานที่ชื่อว่า Retaliator นะครับ นี่เป็น Heavy Bomber นะครับ เหมือนเครื่องบิน บี สิบเจ็ด จุดเด่นของมันก็คือขนตอร์ปิโดได้หกลูกนะครับ แล้วก็มีปืนเนี่ย ป้องกันตัวรอบทิศทางนะครับ ก็ใช้คนเยอะหน่อยนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะ แล้วมันจะมีป้อมเป็นคนบนล่าง แล้วก็ ข้างหลังอีกอันนึง แล้วก็มีข้างบนอีกสองครับ ข้างหลังเยอะมาก ซึ่งตัวเนี้ย อันนี้เป็น Retaliator ตัวปกตินะครับ ซึ่งจะเป็นตัว Bomber อ่า ติดต่อไซก้าไปเนาะที่ผมบอกแล้ว มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Retaliator Base นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนโมดูล ช่องข้างหน้านะครับ ตรง นี้นะครับ เป็น cargo แทนนะครับ เอาไว้ขนของขนรถได้นะครับ แล้วก็ยังขนต่อได้อีกสองลูกนะครับ แต่ตัว base เนี่ยยังไม่ออกมานะครับ มีแค่ตัวธรรมดา นะ โอเค มาถึงข้อสุดท้าย นี่ What hero are made for Aegis Dynamic นะ Be ready for the dangerous นะครับ อ่าอ่านเอาเองก็แล้วกัน เนี่ยจะพูดจะเห็นยานหน้าตาเหมือนกันอยู่สี่ลำนะครับ แต่จริงไม่เหมือนกันนะ ไอ้ลำที่อยู่ข้างไอ้สี่ลำที่อยู่ข้างหน้านี้ครับ คือยานที่ชื่อว่าซีรีส์เอ่อ Vanguard นะครับ จะมีอยู่สี่ตัว ซึ่งทุกตัวผมเคยขับมาแล้ว แล้วเคยซื้อหมดแล้วนะครับ แต่ปัจจุบันเก็บไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ คือไอ้ตัวสีฟ้านู่นนะครับ <laughs> ต่างกันยังไงนะ ทุกคนต้องถามแน่นอนนะครับ เริ่มจากตัว base ก่อนนี่ตัวสีดำ อันนี้คือ Vanguard Warden นะครับ เป็น Heavy Fighter ตัว basic มาตรฐานเลยนะครับ Vanguard ทุกลำนะครับ มาเขาก็จุดเด่นตรงที่ว่าหนึ่งปืนตรงจมูกนะครับนี่ เป็นปืนเฉพาะของมันนะครับ อันนี้เป็น laser cannon นะครับ มีเฉพาะใน Warden อย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวอื่นก็จะมีแตกต่างกันไป แล้วก็ซื้อเปลี่ยนได้นะครับ ซื้อเป็นปืนไซส์สองติดสี่กระบอกนะครับ แล้วก็ไอ้ใต้คางเนี่ย อันนี้เป็น gimbal นะ เป็นปืนไซส์สี่ ซึ่งคุณสามารถเปลี่ยนเป็นปืนไซส์ห้าแบบ fix ได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันผมใช้แบบไซส์ห้านะ fix ทั้งลำเลย แล้วจะมีอะไรอีกนะครับ มันมาพร้อมกับ missile size สามนะครับสองลูก แล้วก็ไซส์สี่เอ้ยไม่ใช่ไซส์สี่ไซส์สองนะครับ อ่า อีกสี่ลูกด้านบนนะครับ ก็มีสองฟากนะครับ นั้นอาวุธแม่งเยอะมากนะครับ เกราะเกลอะอะไรไม่ต้องพูดถึงนะครับ <laughs> ยิ่งใส่โมให้มันถึกนี่คือ เหลือกินนะครับ ก็เรียกว่า Vanguard เป็น top fighter นะครับของ เกมนะตอนนี้นะครับ แต่ก็มีจุดเด่นจุดต่างกันไปนะครับ อันนี้ตัว Warden นะ เป็นตัว fighter ปกติ ซึ่งจะมี ความคล่องตัวนะครับ แล้วก็ความเร็วระดับหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่สุดนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่สุดกว่า ส่วนลำสีเขียวอันนี้นะครับ อันนี้คือ อ่า Vanguard อะไรนะ <laughs> ดูที Harbinger เป็น Vanguard ที่ติดตั้ง ตอร์ปิโดนะครับไซส์ห้าไว้นะครับ คือเป็น bomber นะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไร Heavy Fighter and Attack Attacker นะครับ แต่อันนี้เขียนว่า Bomber นะครับ Fighter Bomber คือติดตอร์ปิโดไซส์ห้าไว้นะครับ มันช่องยิงมันจะอยู่ข้างใต้นี้นะครับ มันจะเป็นฝาเปิดมาแล้วก็ยิงไปนะครับ ติดตั้งตอร์ปิโดสามลูกนะครับ อ่า แล้วก็เปลี่ยนปืนนะครับ เป็น ballistic ทั้งลำนะครับ แค่นั้น ข้างในเหมือนกันนะครับ นี่มาดูข้างในก็ได้ <coughs> Vanguard สามารถกินอยู่อาศัยข้างในยานได้ปกตินะครับ นี่ อันนี้คือต่อไซห้านะ มีช่องให้ดูนะครับ แค่นี้แหละ <laughs> มันจะเลื่อนลงไปแล้วก็ยิงลงไปนะครับ อ่ะ นี้มารับข้างๆเลย แล้วตัวก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน แล้วมันต่างยังไงนะครับ อันนี้คือ Vanguard Hoplite นะครับ เป็น Vanguard ที่ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ อ่า บางที่สุดนะครับ ก็คือเลือดจะน้อยกว่าทุกตัวที่มีอยู่นะครับ เป็น อ่า Heavy Fighter Gunship และ Dropship นะครับ มันเขียนว่าเป็น Dropship นะครับ คือมันเป็น อ้าว เฮ้ย ทำไมเป็นเลื่อนมาข้างใน จะขึ้นไงวะเนี่ย มันเป็น Vanguard ที่ข้างในเนี่ยไม่สามารถอยู่อาศัยได้นะครับ คือเอา pod เตียงนอนต่างๆออกไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ติดตั้งเป็น อุปกรณ์สื่อสารนะครับ แล้วก็เก้าอี้นะครับ นี่ มีรางปืนให้นะครับ มีวิทยุ มีเก้าอี้ปืน อ่า เก้าอี้นั่งให้นะครับ นั่งได้แปดคนนะครับ ถือว่า เอ้ย หกคน ก็ไม่เยอะนะ แต่เอาไว้ขนหน่วยเล็กๆ แล้วก็มีโจมตีด้วยก็ถือว่าโอเคนะครับ ราคาถูกสุดแล้วนะครับ ใครอยากเล่น Vanguard ก็ ซื้อตัวนี้แหละ <laughs> ถ้าอยากประหยัดเงินนะนะ แต่ถ้าตัว basic ที่ดีสุดอะผมแนะนำให้ตัว Warden นะ ตัวสีดำนะครับ อ่ะ อันนี้ตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นยานที่ผมมีนะครับ แล้วก็ขับบ่อยนะครับ คือ Vanguard Sentinel นะครับ ก็หลายคนก็ซื้อนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเห็นแบบใช้ได้เต็มประสิทธิภาพเท่าผมละมั้ง <laughs> เหมือนคุยโม้ มันคือ Vanguard ที่ติดตั้ง อี เอ็ม พี ไปข้างในนะครับ ก็ไม่ถึกเท่า Warden และไม่ถึกเท่าไอตัว Harbinger นะครับ แต่ข้อดีคือติดตั้ง อี เอ็ม พี ไง ชดเชยไปนะครับ อี เอ็ม พี ค่อนข้างจะแรงที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีขีดจำกัดตรงที่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นยานที่ติดตั้ง อี เอ็ม พี นะครับ อุปกรณ์ ก็เลยปล่อยคลื่น เขาเรียกว่า คลื่น แม่เหล็กนะครับ ออกมาเยอะมากนะให้ถูกตรวจจับง่ายนะครับ ส่วนหนึ่งที่มันติดตั้ง อี เอ็ม พี เพราะว่ามันเป็น Interdict Ship ก็คือเป็นยานที่เอาไว้หยุดยานชาวบ้านเขาทีหนึ่งนะเพื่อ disable นะครับ อ่า เป็นที่ fighter ที่เอาไว้ disable ชาวบ้านเขาทีหนึ่ง แต่ว่า ผมแต่งเอาไว้ฆ่าพิฆาตโดยเฉพาะเลย นะครับ ปืนที่ติดตั้งมานะครับจะเป็นปืน distortion ที่จมูกนะครับ ก็คือเป็นปืนที่เอาไว้ยิงรถเกราะนะครับ แล้วข้างล่างก็เป็น attention นะครับ laser cannon เอ้ย laser repeater นะแต่ส่วนตัวผมอาจจะติด laser cannon นะครับแทนผสมกันนะครับเดี๋ยววิ่งวนไปวนมาอ่าลงมากลับไปที่นั่งคุยกันนะครับ อันนี้มาฮอโฮโลแกรมเนาะเอาไว้ไปเป็นยานในอนาคตว่าเขาจะเอาอะไรมาลงบ้างนะครับ Aegis ไม่มีรถเลยสักคันนะครับ ก็เลยโล่งเลย อ่า มันห้องมาต่อกันหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ เพราะวันแรกห้องมันแยกกันนะครับ อ่ะ นี่เป็นสามมิติแล้ว อันนี้โมเดลใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ใครดูเมื่อต้นปีน่าจะเห็นไปรอบหนึ่งแล้ว อันนี้คือ อ่า Dropship and Gunship นะครับ ที่ชื่อว่า Redeemer นะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นยานที่ทาง อ่า ทีมงาน Star Citizen นะครับเป็นออกแบบนะ เป็นยานประกวดนะครับ เนี่ยแต่อันนี้เขารี remodel ใหม่แล้ว นี่สุดท้ายเป็น remote turret นะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่อาศัยได้ไหมผมจำไม่ได้นะครับ เครื่องยนต์ยานอ่ะมันจะเป็นเครื่องยนต์แบบพิเศษนะ ไม่เหมือนไม่เหมือนชาวบ้านเขาเหมือนเป็นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ก็ดูเอาก็แล้วกันติดปืนกี่กระบอก <laughs> หกกระบอก อ่า นักบิน นักบินน่าจะใช้ใช้สองอันเนี้ยนะครับ เอ๊ะปืนข้างหน้ามันแปลกๆมันเป็นสองลำกล้องวะ ผมดูตาฝาดหรือเปล่า ก็ตอนนี้ก็เปิดขายอยู่นะ แต่เมื่อไหร่จะได้บินอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะกูรอมานานมากก็ยังไม่เห็นบินสักทีนะครับ นะ Aegis Redeemer นะครับ Gunship New Gunship ซึ่งไม่ได้ออกสักที ใช้คนคุมป้อมนะครับบนบนกับล่างนะครับ แล้วก็คนเข้าออกน่าจะออกข้างหลังแล้วข้างใต้ได้นะครับ อ่าอ่าฮอนี้หมดแล้ว อันนี้ คือ Nautilus นะครับ โอ้ เป็น สาม ดี โมเดล แล้วก็ มีสีแล้วนะครับ อันนี้เป็นยานใหม่ที่มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าจะไปแค่คอนเซปต์นะ ยังไม่มีบินออกมานะ ผมคิดว่าคงมาตอนสวัสดิ์สี่สองแหละ นี่นะ Nautilus นะครับ Mine Layer นะครับ คือ อ้าว อ้าว ห้องมันเชื่อมกันเหรอ ว้าว แย่จริง กูวิ่งอ้อมไป <laughs> คือเป็นยานสำหรับปล่อยทุ่นนะครับ ทุ่นระเบิดนะอ่า ไม่ ไม่ธรรมดา เป็นยานเชิง defensive นะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าปล่อยไง แต่คงปล่อยบนกับล่างนะครับ ซึ่งทุ่นระเบิดของ Nautilus เนี่ย จะมีอยู่สองแบบนะ คือหนึ่งเป็น landmine นะครับ ก็คือยานอะไรบินเข้ามา มัน active แล้วก็ระเบิดตู้มใส่นะครับ การที่สองคือเป็น turret นะ คือเป็นป้อมปืน ซึ่งเราสามารถปล่อยไปแล้วเนี่ย แล้วเก็บได้นะ ก็เป็นยานขนาดใหญ่นะ ไม่ใช่ยานขนาดเล็กนะครับ <laughs> แต่โฮโลแกรมมาทำให้ดูเล็กนะครับ แต่จริงไม่เล็กนะครับ ลำเบลเลอร์เลยนะครับ ประมาณไซส์ห้า ไซส์หกได้นะครับ สึกที่ปีกเป็น VTOL Engine นะครับ แล้วก็ป้อมปืน อันนี้เป็นของคนเนาะ ผมว่าป้อมปืนมันน่าจะหันลงล่างได้นะ แต่ดีไซน์มันเหมือนหันลงไม่ได้ที ก็เหมือนปืนมีแค่กันแค่นั้นนะครับ แล้วก็ข้างหน้า ข้างหน้าเป็นปืนขนาดใหญ่นะ ผมจำไม่ได้ไซส์อะไรนะครับ น่าจะไซส์เจ็ดหรือไซส์แปดนะครับ เป็น ปืนพิเศษนะครับ ของมันลำเดียวเลยนะครับ ยิงจากห้องนักบินนะครับ ซึ่งอยู่หน้าสุดเท่านั้น โอเค อันนี้ลำสุดท้ายน่าจะเคยเห็นไปรอบนึงแล้วนะครับ อันนี้คือยานที่ชื่อว่า Vulcan นะครับ Aegis Vulcan เป็นยานสนับสนุนนะครับ ก็ยานไซส์สามไซส์สี่ได้นะครับ นี่เห็นปะ Medium Repair and Refueling นะครับ ก็คือยานสนับสนุนแหละนะครับ หน้าที่คือ เติมเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ซ่อมแซมให้กับยานลำอื่นระหว่างปฏิบัติการนะครับ คล้ายๆแบบ ถ้าเติมเชื้อเพลิงก็เหมือนพวกเครื่อง tanker นะครับ เครื่องบิน พวก เค ซี หนึ่งสามศูนย์ อะไรเงี้ยที่บินอยู่นะครับ Repair ก็เหมือนสถานีแบบ บิดขยับได้นะครับ พวกรถ Mine Layer ทั้งหลายนะ ถามว่า Vulcan มันจะซ่อม ใช่ไหม ซ่อมยานแล้วก็เติมเชื้อเพลิงไงนะครับ หลักๆคือมันใช้โดรนนะครับ มันจะปล่อยโดรนคือจะปล่อยด้านข้างนะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นแบบ ที่เก็บ เอส ซี ยู เก็บของนะครับ เป็น VTOL Engine สี่ตัว นะ แค่นี้ <laughs> คือเป็นยานสนับสนุนแหละนะ ค่อนข้างดีนะครับ แต่ยังไม่ออกมาสักที ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะออกมา <laughs> โอเคครับ ก็จบกันไปกับ IAE วันที่ สอง นะครับ อ่า เป็นของค่าย Aegis แล้วก็วันที่ สาม ก็จะเป็นของ Anvil นะครับ ซึ่งทั้งสองค่ายอ่ะ เป็นค่ายยา ค่ายยานรบเป็นหลักทั้งคู่นะครับ แต่ว่า Anvil จะมีจานสนับสนุนบ้างนะครับ นะ ก็ เต็มไม้เต็มมือก็คือเต็มฮุกฮอลนะครับ ยานใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะเห็นว่ายานแม่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ แต่ยังไม่ใหญ่สุดนะ ใหญ่สุดของ Origin นะณตอนนี้นะครับ โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอคลิปต่อไปครับ